เฮือนม่วนใจ๋ผู้สูงอายุผู้สูงวัยบ้านสันทรายหลวง
เฮือนม่วนใจ๋ผู้สูงอายุสันทรายหลวงเจ้า
เหมือนกับเป็นบ้านเดียวกันน่ะ ใช่ไหมคะเรามาอยู่ในครอบครัวเดียวกันมีความอบอุ่น
ในเขตเรามีผู้สูงอายุมากกว่า ห้าพัน คน ดังนั้นเราก็พยายามที่จะเสริมกิจกรรมต่างๆ เพื่อที่จะให้ผู้สูงอายุของเรามีความสุขในด้านของสุขภาพพลานามัยทั้งจิตใจและร่างกาย ในส่วนของ ที เอ็ม บี ธนชาตินำโครงการไฟฟ้าเข้ามาจุดประกายให้การทำงานของเรามีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นสำหรับผู้สูงอายุ
โครงการไฟฟ้า ที่มีโซนต่างๆโซนนวดโซนออกกำลังกายของคุณแม่อายุมากแล้วคุณแม่จะสันทนาการอย่างเดียว
วันนี้เรามาเลือกโครงการ ผู้สูงวัย นะครับณสันทรายหลวง จุดประกายเพื่อเปลี่ยนเปลี่ยนให้สังคมนะครับมีความสุขและอยู่อย่างยั่งยืนอยากจะให้เขาอ่ะเป็นจุดหนึ่งศูนย์ตรงนี้จะเป็นที่รวมนะครับที่เขาจะได้มาทำกิจกรรมหรือมีกิจกรรมอะไรที่มาแลกเปลี่ยนกันเอาสิ่งที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นภูมิปัญญาที่เนี่ยให้น้องๆลูกหลานได้สืบทอดต่อไป
การนวดของผู้สูงอายุ นวดเพื่อผ่อนคลาย นวดเพื่อรักษาทำให้เราสามารถที่จะบูรณาการร่วมกันได้นะครับ เกี่ยวกับโครงการนี้เพราะว่าเราส่วนหนึ่งก็คืออยากจะชะลอความชราของผู้สูงอายุนั่นเอง
โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะคะ เหมือนกับสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชนนะคะ รู้สึกภูมิใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรตินะคะ ทุกครั้งเลยที่พี่ได้เหมือนกับสร้างรายได้ สร้างองค์ความรู้ให้กับชุมชนเนี้ยค่ะ
พอเรามาเห็นความน่ารักของผู้สูงวัยอะค่ะ เราจะเห็นได้ว่าเขาอะสามารถสร้างประโยชน์ให้กับชุมชน สร้างประโยชน์ให้กับคนรอบข้าง สร้างเสียงหัวเราะ แล้วก็ทำให้เขามีความสุขในการที่จะดำเนินชีวิตอยู่ไป บางท่านนะคะ เขาปลื้ม เขาอะมาจับแขนเรา มาลูบแขนเรา มาคุยกับเราว่า ลูกขอบคุณมากเลยนะที่มาช่วยมาทำให้เขามีความสุขมากขึ้น ทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขาอะมีคุณค่าต่อตัวเองต่อผู้อื่นต่อสังคม
ม่วนใจดีเจ้า ที่มีกิจกรรมอย่างนี้
ก็ดีใจอะลูก ดีใจสบายใจเนาะอยู่บ้านก็เครียดกัน มาอยู่นี่ก็ม่วนใจกันปีหน้ามาทำไมเนอะน้องเนอะ
ขอบคุณ ที่มาทำกิจกรรมนี้ดีๆ
ขอบคุณก้องฟ้าไปถึงสามโลกเลย